ไบรท์นับวันรอสรยุทธพ้นโทษ ผูกพันเหมือนคนในครอบครัว ผู้ประกาศข่าวสาวชื่อดัง ไบรท์พิชญทัฬห์ จันทร์พุฒ เปิดใจถึงข่าวดีของพี่ชายคนสนิทอย่างสรยุทธ สุทัศน์จินดาที่กำลังจะได้รับอิสรภาพในเร็วนี้ ว่าดีใจมากค่ะ ดีใจมากจริงๆ ที่พี่ยุทธจะได้ออกมาใช้ชีวิตปกติ และทุกอย่างก็กำลังจะจบลง ยินดีมาก พี่ยุทธก็เหมือนคนในครอบครัวของไบรท์อยู่แล้ว จริงๆ พูดกับโตเสมอ ถ้าเทียบอายุพี่ยุทธเหมือนเป็นคุณพ่อไบรท์ได้เลยนะ ที่มีลูกตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด สิบแปด ก็ผูกพันกับพี่ยุทธเหมือนกัน ก็ดีใจที่วันนี้มาถึง ได้วันที่แน่นอนหรือยังคะ วันที่ สิบสี่ มีนาคมค่ะ ดีใจกันทั้งทีมเลย ทีมงานดีใจ ไบรท์ก็ดีใจ และไบรท์เชื่อว่าแฟนๆ พี่ยุทธ แฟนๆ ของรายการต้องดีใจเหมือนกัน ยินดีต้อนรับพี่ยุทธกลับมา แต่พี่ยุทธน่าจะพักก่อนในช่วงแรก จากนั้นค่อยกลับมาทำงานอีกที แต่ว่าจะเป็นช่วงไหนหรือเมื่อไหร่นั้น ก็คงต้องรอพี่ยุทธตัดสินใจค่ะ